พระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 จัดทำโดยนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 2 โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช สังกัดมณฑลทหารบกที่ 41 รายงานครับ
พระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยองค์ที่ 3 แห่งราชวงศ์จักรี เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และสมเด็จพระศรีสุราลัย หรือเจ้าจอมมารดาเรียม ประสูติ ณ วันจันทร์เดือน 4 แรม 15 ค่ำปีมะแม ตรงกับวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2330 มีพระนามเดิมว่า พระองค์ชายทัพ
เมื่อสมเด็จพระราชชนกได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2352 พระองค์จึงได้เลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นพระองค์เจ้าชั้นเอก ออกพระนามว่าพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าชายทัพ จนปี พ.ศ. 2356 ได้พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทรงกรมเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์
พระราชกรณียกิจ
พระราชกรณียกิจด้านความมั่นคง พระองค์ได้ทรงป้องกันราชอาณาจักรด้วยส่งกองทัพไปสกัดทัพของพระเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ไม่ให้ยกทัพเข้ามาถึงชานพระนคร เกิดวีรสตรีก็คือท้าวสุรนารีหรือย่าโม พระองค์ทรงได้ประสบความสำเร็จในการทำให้สยามกับญวนยุติการสู้รบระหว่างกัน เกี่ยวกับเรื่องเขมรโดยที่สยามไม่ได้เสียเปรียบญวนแต่อย่างใด
พระราชกรณียกิจด้านการคมนาคม ในรัชสมัยของพระองค์ใช้ทางน้ำเป็นสำคัญทั้งในการสงครามและการค้าขาย คลองจึงมีความสำคัญมาก จึงโปรดให้มีการขุดคลองขึ้น เช่น คลองบางขุนเทียน คลองบางขนาก และคลองหมาหอน พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา ทรงทำนุบำรุงและสนับสนุนการศึกษา โปรดเกล้าให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงวงศาธิราชสนิท แต่งตำราเรียนภาษาไทยขึ้นเล่มหนึ่งคือ หนังสือจินดามณี โปรดเกล้าให้ผู้รู้นำตำราต่างๆ มาจารึกลงในศิลาตามศาลารอบพุทธาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวรวิหาร จึงอาจกล่าวได้ว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของกรุงสยาม
พระราชกรณียกิจด้านสังคมสงเคราะห์ในรัชสมัยของพระองค์ได้มีมิชชันนารีชาวอเมริกันและชาวอังกฤษเดินทางเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์เพิ่มมากขึ้น หนึ่งในจำนวนนี้คือศาสตราจารย์นายแพทย์แดนบีดรัดเลย์หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในนามหมอบรัดเลย์ได้เป็นผู้ริเริ่มให้มีการปลูกฝีป้องกันไข้ทรพิษและการฉีดวัคซีนป้องกันอหิวาตกโรคและการทำผ่าตัดขึ้นเป็นครั้งแรกในกรุงรัตนโกสินทร์นอกจากนี้หมอบรัดเลย์ยังได้คิดตัวพิมพ์อักษรไทยขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2379 ทำให้มีการพิมพ์หนังสือภาษาไทยเป็นครั้งแรกโดยพิมพ์คำสอนศาสนาคริสต์เป็นภาษาไทย เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2379
พระราชกรณียกิจด้านการค้ากับต่างประเทศ พระองค์ทรงสนับสนุนส่งเสริมการค้าขายกับต่างประเทศ ทั้งกับชาวเอเชียและชาวยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการค้ากับจีน รวมถึงการเปิดค้าขายกับมหาอำนาจตะวันตก จนมีการลงนามในสนธิสัญญาระหว่างกันคือ สนธิสัญญาเบอร์นี พ.ศ. 2369 และ 6 ปีต่อมาก็ได้เปิดสัมพันธ์ไมตรีกับสหรัฐอเมริกา และมีการทำสนธิสัญญาต่อกันใน พ.ศ. 2375 นับเป็นสนธิสัญญาฉบับแรกที่สหรัฐอเมริกาทำกับประเทศทางตะวันออก ส่งผลให้ไทยได้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างมาก พระองค์ได้นำทรัพย์สินที่ได้จากการค้ามาไว้ที่พระคลังข้างที่เรียกว่าเงินถุงแดง
พระราชกรณียกิจด้านศิลปกรรม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์พระปรางค์วัดอรุณราชวรารามจนแล้วเสร็จ และทรงมีรับสั่งให้สร้างเรือสำเภาก่อด้วยอิฐในวัดยานนาวา เพื่อให้ประชาชนได้รู้ว่าเรือสำเภาลำนี้มีรูปร่างลักษณะอย่างไร เพราะทรงเล็งเห็นว่าในภายภาคหน้าจะไม่มีการสร้างเรือสำเภาขึ้นอีกแล้ว
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 2 โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช